เครื่องชั่งน้ำหนักตู้เย็นพอดีมันมี
มีน้องจากเทคนิค
เทคนิคเทพาใช่ไหมอ่ะเขามาเปิดซ่อมก็เลยพาไปให้เขาซ่อมดูก่อนนะคะ
นาทวี
อืม เครื่องวัดความดัน
แต่ ไม่มีหมดเลย <laughs> พังหมดเลย
เอ่อ
เครื่องปั่นจิตเครื่องตรวจเสียงหัวใจเด็กเวลาจะ
centrifuge เนี่ยเอาไว้ทำไมปั่นอะไร
ปั่นปั่นพวก hematocrit อะค่ะ ความเข้มข้นของเลือดเวลาแบบตรวจอาคนท้องอะค่ะ
อ๋อ
ตะมิยู
ตำบลไหนนะ
ตำบลอ่าตำบลตะมิยูครับมีแค่ที่
อ่ะไม่อยู่นี่เหรอ
ที่เดียวครับที่ยังไม่ได้เคลียร์ทำความสะอาด
อ๋อ
เมื่อกี้ที่เราผ่าน
ใช่
เนี่ยก็คือ เอ่ออันนี้ตำบลตำบลถ้าเรามองอย่างนี้อีกทีหนึ่ง
อืม
ต้นน้ำ
ตรงนี้เนี่ยมันซ้ำซากไหม
มีซ้ำซากเพียงแต่ว่ามันไม่หนักขนาดนี้แล้วก็สิ่งที่ ที่
ซ้ำซากมันคือ
ไอ้ที่ผิด
frequency
อ่าฮะ
แต่ไอ้หกร้อยห้าสิบแปดมิลลิเมตรมันคือ severity มันคนละเรื่องกัน
ใช่ใช่
คราวนี้ถ้ามันถ้ามันซ้ำซากได้เนี่ยเราควรที่จะบริหารได้เร็วกว่านี้
อ่า แล้วก็ ปัญหาคืออันนี้ที่อันใหม่ก็คือไอ้แลนสไลด์ไอ้แนวภูเขาอันเนี้ยแนวภูเขาเก่งว่าแต่เนี้ยอันหนึ่งเนี่ย
อืม น่าจากค่อยลงมาตรงนี้ครึ่งหนึ่งเป็นภูเขาครึ่งหนึ่งเป็นที่ราบก่อนลงแม่น้ำอ่า
มันสไลด์ลงไปรอบด้านไงแต่ทีนี้เวลาข่าวออกไปนี่มันคือระแงะนี่คือรีสอร์ทจริงๆมันคือแนวนี้ที่มันสไลด์ไปทั้งหมด
อ่า อ่า
แล้ว
โคลนออกก่อน
เอาเอาโคลนออกพอเอาโคลนออกเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มจากการเคลียร์ผนังก่อนค่ะเพราะน้ำจะไหลจากข้างบนลงข้างล่าง ถ้าเราทำล่างปุ๊บเราจะทำใหม่อีกรอบ
อ่า
เราก็ต้องเคลียร์ผนังให้หมด
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาฉีดน้ำฉีดจากข้างบนก่อนใช่เพื่อให้ไหลลงมารวมกันที่นี่
ใช่ค่ะน้ำที่เหลือมันจะได้มาขัง แล้วเราก็ใช้น้ำที่เหลือจากเนี้ยขัดโคลนออกอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ
อ๋อ
แล้วถึงจะมาเป็นน้ำสะอาด
มันคือการกวาดหยากไย่ของบ้านเราทำกวาดหยากไย่ก่อนแล้วค่อยมาลงมา
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็เราก็จะผสมถ้าอย่างพื้นที่นี้มีกลิ่นเหม็น เพราะว่าถูกหมักหมมด้วย เพราะว่านี่เป็นโรงครัวใช่
จุลินทรีย์ด้วย อนุรักษ์
เนี่ยครับเป็นจุดที่เราหลังจากต้นน้ำอยู่ที่ศรีสาครนราธิวาสแล้วมันก็จะไหลผ่านมารือเสาะแล้วรามันก็คือหลังจากบ้านเราที่พี่ไปตะกี้ก็คือมาที่นี่
อ่า
ที่นี่ครับอาซ่องจะมีทั้งหมดห้าหมู่บ้านแต่ว่ากระทบน้ำท่วมครั้งนี้สามหมู่บ้านคือที่นี่อยู่หมู่ห้า
อ่า สามจากห้า อ่า
ข้างหน้าจะเป็นหมู่หนึ่งหมู่สอง
อ๋อ
ที่นี่ครับก็ก็ก็ถามว่าหนักไหมก็คือถ้าโซนละแวกแนวแม่น้ำสายบุรีนี่คือมันจะหนักหมดเลย
อืม
วันนี้พี่ทีมลงมาสามจังหวัดเห็นปัญหาอะไรบ้างคะหลังจากสองอาทิตย์ผ่านไปของน้ำท่วม
ก็คงต้องแบ่งปัญหาเป็นหลายหลายเฟสนะแต่เฟสที่คิดว่า เฉพาะหน้าที่สุดก็คือช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าน้ำจะลดไปแล้วเนี่ยแต่ว่าปัญหาของประชาชนก็ยังไม่ได้ลดลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเยียวยาเรื่องค่าเสียหายก็ดีเรื่องของ เศรษฐกิจที่หายไปอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับ เอส เอ็ม อี ที่มีปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องการทำความสะอาดบ้านวันนี้ก็ได้เห็นตั้งแต่ การร่วมตัวกันของคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งปมดทั้งปมดีที่ ช่วยกันเป็นกลุ่มคนพลังรุ่นใหม่ในการแก้ปัญหาในช่วงเวลาวิกฤตก็รู้สึกชื่นชมมากนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน พวกนักการเมืองเลยพรรคก้าวไกลของพวกเราก็ยังมีงานที่จะต้องทำก็คือการเอาเรื่องต่างๆเนี่ยเข้ากรรมาธิการนะครับอย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรก็มีเยอะเช่นปศุสัตว์ที่สูญเสียหรือว่าการเกษตรที่สูญเสียก็ต้องเอาเข้ากมธ.เกษตรเรื่องของสาธารณสุขนะครับก็เห็นว่ามีรพสตที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดประมาณสิบกว่าแห่งที่ไม่มีครุภัณฑ์ในการแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เจ็บป่วยในช่วงที่ มีปัญหาน้ำท่วมก็ต้องเอาเข้ากมธ.สาธารณสุขหรือแม้กระทั่ง ธุรกิจที่มีปัญหาอาจจะมี ความสามารถในการชำระหนี้ไม่ได้ก็ต้องเอาเข้ากมธ.พัฒนาเศรษฐกิจเป็นต้นเพื่อที่จะให้เกิดการกระตุ้นแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้เร็วที่สุดพอเราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเสร็จในระยะสั้นสุดตรงนี้ให้เสร็จเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะต้องมาถอดบทเรียน ว่าในพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากก่อนท่วมต้องบริหารจัดการยังไงระหว่างท่วมต้องบริหารจัดการยังไงหลังท่วมต้องบริหารจัดการยังไงก็จะสามารถที่จะถอดบทเรียนได้เพราะว่าจำได้ว่าตอนช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยมาหาเสียง ช่วงธันวาสองห้าหกห้าก็ลงนราธิวาสไม่ได้เพราะมีน้ำป่าน้ำท่วมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดย้อนดูในอดีตก็จะเห็นชัดว่าพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่
น้ำท่วม รับน้ำ
รับน้ำตลอดนะครับแล้วก็เป็นเทือกเขาไหลลงก่อนที่จะลงทะเลก็จะมีแม่น้ำสี่สายที่ตั้งแต่ปัตตานีสายบุรีโกลกแล้วก็
ตลิ่งมัด
แล้วก็
แม่น้ำบางนารา
บางนาราใช่บางนาราสี่อันนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ต้องรับน้ำประจำความจริงก็น่าจะลองมาศึกษาดูได้แล้วว่าจะทำไงให้กรมอุตุในพื้นที่เนี่ยสามารถที่จะมีความแม่นยำมากขึ้น แล้วก็ชี้แจงให้กับประชาชนทราบผ่านเขาใช้คำว่า self broadcasting ถ้าใครได้ฟังอภิปรายงบนะครับก็คือเพื่อที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส ให้คนรู้ล่วงหน้าเพื่อจะแก้ปัญหาได้แต่ที่ผ่านมานี้มันยัง
แล้ว
ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่
อะไรที่จะรองรับเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดซ้ำบ้างคะในสามจังหวัดค่ะ
ก็ในระยะสั้นก็คงต้องต้องแบ่งเฟสให้เห็นว่าไอ้ก่อนที่จะท่วมเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องท่วมประมาณเท่าไหร่กรมอุตุวิทยาหรือว่าการประเมินพื้นที่ที่อยู่ใน บนเทือกเขารวมถึงน้ำป่าตรงนี้แล้วก็น้ำ ในการระบายออกพื้นที่ของทะเลต้องแก้ไขปัญหายังไงในระหว่างท่วมการอพยพคนเป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมครับว่าจะออกจากบ้านไปอยู่ที่ศูนย์อพยพหรือเวลาที่จะคนเจ็บป่วยผู้ป่วยติดเตียงจะย้ายออกย้ายเข้ายังไงการดูแลเด็กที่เป็นพิเศษการดูแลผู้หญิงที่ ในช่วงที่เป็นช่วงนั้นของเดือนก็มีปัญหาเยอะเพราะว่าไม่สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ หลังท่วมในการทำให้ชีวิตกลับมาฟื้นฟูให้ได้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นก้าวไกลจริงๆก็คงจะไม่ได้จบแค่ตรงที่พูดไปก็คงจะเป็นเรื่องของการกระจายอำนาจ
ค่ะ
เพราะว่าเราเห็นอยู่ว่าถ้าเกิดเรือก็อาจจะมาจากของกระทรวงนู้นกระทรวงนี้แต่มันไม่ได้เป็นเรือของท้องถิ่นในการบริหารรวมถึงการทำงบประมาณเรื่องเกี่ยวกับ โรงพยาบาลก็ดีหรือว่าสิ่งที่สำคัญในการแก้ไขบริหารเนี่ยมันก็ควรที่จะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นใน ท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นรายได้ไม่ว่าจะเป็นภาษีที่จัดเก็บในการบริหารจัดการแล้วก็ทำให้คนใกล้ใกล้ตัวใกล้ปัญหาได้แก้ปัญหาให้กับคนที่อยู่ใกล้ในพื้นที่จะได้ไม่ต้องรอของกระทรวงทบวงกรมอีกต่อไป
คิดว่าถึงชนได้บ้างคะ
เอ่อก็ตอนนี้ก็คือหน้าที่ของเราก็เป็นการพูดแทนประชาชนนะครับการที่ได้ลงพื้นที่จริงได้เห็นสภาพจริงได้เห็นปัญหาจริงเนี่ยก็ทำให้เราสามารถที่จะสื่อสารแทนพี่น้องประชาชนที่อาจจะไม่มีคนเข้าถึงได้ได้มากกว่าอันที่สองก็คงจะเป็นเรื่อง การใช้กรรมาธิการในการที่จะจี้กับปภก็ดีจี้กับทางคนที่ดูแลเกี่ยวกับสาธารณสุขก็ดีจี้กับธนาคารอิสลามเป็นต้นอะไรเงี้ยว่าให้ให้เห็นภาพว่ามีความเดือดร้อนอะไรบ้างกรมปศุสัตว์ในการ กำจัดสัตว์ต่างๆที่อาจจะเสียชีวิตในช่วงน้ำท่วมแล้วมันทำให้เกิด โรคระบาดมากขึ้นอะไรทั้งหลายแล้วก็การเยียวยากับมหาดไทยก็สามารถที่จะทำได้แต่ก็จะเน้นเชิงรุกให้มากกว่านี้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่จะเอามาใช้เป็นนโยบายในการเข้าสู่การบริหารต่อไปก็กลับมาครั้งหน้าก็อาจจะได้สามารถที่จะมีงบประมาณแล้วก็มีเครือข่ายพี่น้องข้าราชการลงมาช่วยทำให้มันได้เร็วกว่านี้แต่ตอนนี้เราก็ต้องตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลแล้วก็ผลักดันให้ความเดือดร้อนเนี่ยมันลดลงให้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ